อืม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 แตงโมแตงโมแตงโมขนมแตงโม วันนี้จะเอาแตงโมมากินที่เป็นแบบขนมนะโอ้โหมีหลายแตงโมมากเลย <laughs> อันนี้แตงโมแตงโมแตงโมยังเล่นมุกนี้อยู่ ต้องเล่นมุกเต่างอยละ อันนี้เป็นลูกอมนะเพื่อนๆแล้วก็ดิวเบอร์รี่ที่เขามาเป็นแบบแตงโมแล้วนะอันนี้ก็ยังไม่เคยกินแล้วก็ป๊อกกี้แตงโมเพื่อนๆอันนี้ก็ยังไม่เคยกินกินอะไรก่อนดีอะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะลูกอมอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปแอบกินไอติมแตงโมร้านแม่ได้ไหมเอาแม่แล้วค่อยเป็นท้ายคลิปเนาะแต่กินอันนี้ก่อน ลูกอมแตงโมเดี๋ยวขออ่านหน่อยนะเขาบอกว่าเย็นสดชื่นปราศจากน้ำตาลด้วยนะเป็นลูกอมมิ้นมิ้นกลิ่น fresh แตงโมเอาละ แต่ว่าข้างในมันเป็นสีขาวน่าจะเป็นสีแดงเนาะสีขาวหมดเลยนะเพื่อนๆนี่ เฮ้ยมันเหมือนมีสีแดงๆด้วยนิดนึงนะมันมีแดงๆนิดนึงไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมแต่มันมีอมออกอมแดงๆเนาะนิดนึงลองละ เฮ้ยแตงโมจริงอ๋อ อืมเฮ้ยมันออกเป็นแบบแตงโมแบบเย็นๆอ่ะอุ้ยอร่อยดีแถมไม่มีน้ำตาลนะเขาบอกว่าไม่มีน้ำตาลอย่างต่อไปจี๊ดเราไปกินป๊อกกี้เลยดีกว่านะอยากลองแล้วนะป๊อกกี้ เฮ้ยเขาบอกว่า with cooling effect ด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะมันเย็นเหรอกินแล้วเย็นเหรอเฮ้ย limited edition นะฮะตรงนี้นะเอาละเอาละเราจะมาลองเปิดตรงนี้เลยเขามีให้เปิดนะเอาละนะเฮ้ยห่อก็เป็นแตงโมนะเพื่อนๆเคยกินกันหรือยังนะ เฮ้ยสีชมพูเป็นสตรอเบอรี่เฮ้ยไม่ไม่ไม่กินแตงโมจริงๆ เฮ้ยมันเหมือนแตงโมผสมสตรอเบอรี่อ่ะ เฮ้ยมันเป็นสีชมพูนะตอนแรกนึกว่าเป็นแค่สตรอเบอรี่นะแต่กลิ่นมันเป็นแตงโมแต่พอกัดเข้าไปมันมีความรู้สึกเหมือนแตงโมผสมกับสตรอเบอรี่อ่ะ แจมอันต่อไปเป็นดิวเบอรี่นะอันนี้ก็ยังไม่เคยกินเลยนะเพื่อนๆเป็นรสแตงโมอีกใช่ไหมเอ้ยแกะไม่ออก ลองดูหนึ่งอันนะอันนี้มันเป็นแตงโมกับเลมอนนะเพื่อนๆเขาบอกเป็นคุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีมกินแตงโมและแยมกินเลมอน เอาละหนึ่งห่อก็จะมีสี่ชิ้นนะ เหนียวนิดนึงเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นแยมกลิ่นเลมอนแล้วก็ข้างในนะหมุนได้ไหม เฮ้ยให้เพื่อนๆดูนี่อันนี้น่าจะเป็นแตงโมนะ อืม แต่มันรู้สึกได้กลิ่นแตงโมน้อยไปนิดนึงเหมือนเลมอนออกเยอะกว่า อืมก็อร่อยดีมีความรู้สึกชิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะแอบไปกินไอติมแตงโมร้านแม่ด้วยแต่ก่อนแอบไปกินนี่กินอันนี้ก่อนนะ <laughs> อันนี้เป็นเหมือนเยลลี่ปะเขาเรียกอะไรเยลลี่เนาะนี่นะลองดูนะ เขาจะมีเกล็ดด้วย อันนี้เคยกินแล้วก็อยากกินอีก เป็นเยลลี่ที่ไม่ได้มีกลิ่นแตงโม <laughs> เหมือนเป็นแค่เยลลี่เป็นรูปเฉยๆนะ แต่มันก็ออกหวานๆเหมือนผลไม้รวมมั้ง น่าจะใช่ เอาล่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปแอบกินไอติมแตงโมในร้านแม่กัน และเดี๋ยวเราลาไปด้วยการไปหาไอติมแตงโมนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้ว
Run.
อันนี้คงไม่ต้องรีวิวเนาะเพราะว่าไอติมแตงโม พูดตังไอติมแตงโมเพื่อนๆก็น่าจะเคยกินอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นของเนสเล่นะเฮ้ยมีสีแดงแล้วก็สีเขียวตรงนี้ อากาศร้อนๆก็แบบไอติมที่เย็นชื่นใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้ว